พาท่านผู้ชมมาดูสิ่งนี้ค่ะ จริงๆก็เคยมาดูแล้วนะคะ แต่ก็พามาอีกนะคะ ถือว่ามันเป็นช่วงฤดูกาลที่แตกต่างกันนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็คือสิ่งนี้ค่ะ มาดูป้ายรถเมล์ค่ะ แต่ไม่ใช่ป้ายรถเมล์ธรรมดานะคะ เป็นป้ายรถเมล์ที่ชื่อว่าไทยพาวิเลียน หรือว่าป้ายรถเมล์ชื่อว่าป้ายศาลาไทยนั่นเองนะคะ เป็นหนึ่งในป้ายรถเมล์ที่อยู่ในเขตตัวเมืองกรุงทิมพูนะคะ และตั้งชื่อว่าไทยพาวิเลียนหรือว่าศาลาไทย เพราะว่ามีสิ่งนี้ค่ะ เพราะว่ามีดอกชบาไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามีต้นแพรไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามีศาลาไทยนั่นเองค่ะ ตั้งแต่ทางเข้าเลยเห็นไหมคะ เหมือนเข้าแบบซุ้มอะไรทางภาคเหนือบ้านเรานะคะ หลังคงหลังคานะคะ ที่เห็นว่ายังใหม่อยู่นะคะ เพราะว่าสถานทูตไทยเรานะคะ ได้มาทำการซ่อมแซมไปแล้วบางส่วนนะคะ เปิดประตูเข้าไปค่ะ เปิดไม่ได้ประตูเปิดอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวขอปิดมาก่อนนะคะ ปิดไม่ได้ค่ะ ล็อกเอาไว้ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เพราะมีเชือกผูกไว้นะคะ นี่ค่ะ สวนมิตรภาพไทยภูฏานนะคะ ทั้งสวนแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างที่เป็นสัญลักษณ์ก็คือศาลาไทยนะคะ พื้นที่มันก็ไม่ได้เป็นสวนมากขนาดนั้นนะจุมนะ เพราะว่ามันมีพื้นที่สวนที่เป็นหญ้าเป็นดอกไม้ใบหญ้าเนี่ยเล็กๆน้อยขอบๆตรงนี้นะคะ แต่พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ปูด้วยอิฐหรือว่ากระเบื้องนะคะ หรือหินนะคะ เพื่อจะเป็นสถานที่ไว้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะ และนั่นก็คือศาลาไทยค่ะ ศาลาไทยของเราก็อยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูพื้นที่โดยรอบก่อนนะคะ คือจริงๆก็จัดงานแข่งกีฬาสามัคคีกิจกรรมอะไรแบบเล็กๆน้อยๆของโรงเรียนอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันก็มีพื้นที่พอสมควรเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มีเหมือนอัฒจันทร์ที่นั่งนะคะ ถ้าเกิดเราจะจัดงานมหรสพอะไรเนี่ย ก็คิดว่าทำได้นะคะ อาจจะแบบตรงนั้นเป็น background แล้วก็จัดเวทีตรงด้านหน้าศาลานะ แล้วตรงนี้ก็แบบจัดมหรสพการแสดงแสงสีเสียงนิดหน่อยนะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีไฟไม่มีแสงอะไรมากมายนะคะ ก็ต้องจัดแสงด้วยนะคะ สัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยก็คือช้างกูอยู่ไหนนะคะ เรามีช้างเผือกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะคะ ดูสิคะหางยังเหมือนเดิมหรือเปล่าอะถ้าเกิดท่านผู้ชมไปดูคลิปเก่าๆจะเห็นว่าหางมันเป็นแบบเป็นเหล็กลวดนะคะ ตอนนี้ได้มีการเอาปูนพลาสเตอร์มาแปะปิดลวดเหล่านั้นไปแล้ว แล้วก็เอาสีทาไปแล้วนะคะ ก็ดูคืออยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าทำไมช้าง ช้างไทยถึงตัวลายขนาดนี้น่าจะเป็นสีหรือสนิมอะไรที่มันมาจากด้านบนนะท่านผู้ชมนะมันไหลมากับน้ำนะคะ กลายเป็นช้างลายนี้เลยลายลายพร้อยเลยนะคะ ลายทางยาวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีวัด จุดสังเกตก็คือมีวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งที่จะเป็นวัดที่อยู่กลางกรุงทิมพูเหมือนกันนะคะ สร้างด้านนอกตะกี้คนขับรถบอกด้านนอกเสร็จแล้วเหลือแต่ด้านในนะคะกำลังแบบ วาดจิตรกรรมฝาผนังต่างๆอยู่นะคะ อีกไม่นานนะ คิดว่าสักไม่เกินสัก เอ่อสามสี่เดือนนี้น่าจะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะตั้งตระหง่านคู่กับศาลาไทยอันยิ่งใหญ่ของเรานะคะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูนะว่าศาลาไทยเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อยู่มานานแล้วนะคะ เป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าก็มีการซ่อมแซมอยู่เรื่อยๆนะคะ ด้วยงบประมาณจากราชการของเราเองนะคะ เพราะว่าเรามีสถานที่สำคัญแล้วเราต้องดูแลนิดนึงเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปดูคลิปเก่าๆจะเคยเห็นว่าหลังคาข้างใต้เนี่ย มีกระเบื้องแตกมีรอยรั่วรอยซึมน้ำไหลโจกเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ได้ซ่อมไปแล้วนะคะ เสาเนี้ยเมื่อก่อนก็จะมีเสาที่มันแตกนะ จำได้แน่ๆว่าตรงนี้เนี่ยเสามันแตกนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะแตกเป็นชิ้นเลยตรงนี้เห็นไหมคะที่เป็นเส้นตรงนี้นะคะเขาก็ทำการเอาไอ้เต้าไม่รู้ว่าเป็นพลาสเตอร์หรือเป็นแบบไม้อัดนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ทาสีใหม่นะคะ ก็ซ่อมไปก็ประมาณสองปีแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ดูโอเคขึ้นเยอะนะคะ กระเบื้องที่แตกก็เริ่มมีโผล่ๆรูมาบ้างแล้วเหมือนกันนะ หลังจากผ่านไปสองปีเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างหนาวนะคะ พวกไม้พวกนี้เวลาเจออากาศหนาวมันจะหดหรือขยายหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันอาจจะแตกได้อีกนะ เนี่ยค่ะ สังเกตเลยรอยแตกมีชัดเห็นไหมคะ ซ่อมไปแล้วนะคะ แต่พอเจออากาศหนาวๆไปมันก็จะมีเริ่มปริอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ถือว่าก็มีการบำรุงดูแลรักษานะ ทาสีใหม่หลังคงหลังคานะคะ ก็เปลี่ยนกระเบื้องใหม่ ถือว่าโอเค พอใช้ได้นะคะ อย่างน้อยเราก็มีสัญลักษณ์ความเป็นไทย แห่งความภาคภูมิใจของคนไทยนะท่านผู้ชมนะ ถ้าท่านมานะ โอเค ถ้าเกิดท่านมาท่องเที่ยวค่าท่องเที่ยวมันแพงนิดนึง อาจจะแบบจัดโปรแกรมไว้แน่นแล้วไม่อยากมาศาลาไทยนะ แต่ถ้าเกิดมีเวลาในกรุงทิมพู แล้วเดินซื้อของเบื่อแล้ว หรือไม่ไม่เป็นคนไม่ชอบซื้อของนะ ให้ไกด์เขาพามาที่ศาลาไทยนะคะ เท่แค่ไหนว่าเราได้มาทัวร์ที่ภูฏาน และเราได้มาถ่ายรูปกับศาลาไทยสร้างโดยคนไทยรัฐบาลไทย ที่ประเทศภูฏานนะคะ อันนี้รูปเนี้ยเก็บไปอวดคนได้ อย่างดีเลยนะคะ ไปคุยโม้ได้อีกหลายวันเลยนะคะ วันนี้แดดไม่ค่อยมีนะผู้ชมนะ เนื่องจากเป็นฤดูฝนปลายฤดูฝนนะ สังเกตว่าท้องฟ้าก็จะประมาณนี้นะคะ ฟ้าเป็นสีแบบเทาๆขาวๆมืดๆนะคะ โดยเฉพาะฝั่งนี้นะคะ พระอาทิตย์ก็แทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ อยู่หลังเมฆนะคะ นี่ค่ะ พามาดูศาลาไทยของเรานะคะ แล้วก็มีคนภูฏานหนึ่งคนนะคะกำลังนั่งเล่นยืนเล่นมือถืออยู่คนขับรถของเราเองนะคะ นี่แหละค่ะศาลาไทยประมาณนี้ เราพอดีเราผ่านมาแล้วมันมีเทศกาลเหมือนกับ trade fair ค่ะ ของของเนปาลเขามาเปิดแบบเทศกาลสินค้าจำหน่ายสินค้า เดี๋ยวเราจะพาเขาไปดูว่าของของเนปาลจริงศาสนาเขาใกล้กันมากนะ ก็มีรากมาจากทิเบต แต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ จะพาท่านผู้ชมเดินเร็วๆรอบนึงนะ โอเค ที่เห็นส่วนใหญ่ก็เป็นโอ้มีน้ำด้วย มีขายของเกี่ยวกับศาสนานะท่านผู้ชมนะ เป็นแบบพระพุทธรูป รูปปั้น พระโพธิสัตว์ปางต่างๆนะคะ เกือบทั้งหมดเลยท่านผู้ชมนะ แล้วก็มีแบบที่ใส่พวกแบบ butter lamp พวกตะเกียงเนยต่างๆนะท่านผู้ชมดูสิ เกี่ยวกับศาสนาวัชรยานทั้งหมดอ่ะมีร้านขายเสื้อผ้า เหมือนผ้าพันคอแพชมินาจริงๆด้วย ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพระนะคะ คิดว่าประมาณสัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นพระพุทธรูปทั้งหมดเลย แล้วก็มีเนี่ยค่ะลูกประคำ เอ๊ะใครเคยอยากได้ลูกประคำนะ เราจำไม่ได้ละ มีคนเคยฝากซื้อเราฝากเราซื้อลูกประคำคนหนึ่งนะคะ How much is this?
One thousand.
One thousand. It made from
This is seed.
seeds. อันนี้เป็น
Bodhi seed. Bodhi seed.
Bodhi seed อันนี้ทำจากเม็ดของต้นโพนะ ไม่รู้ต้นโพมันมีผลจริงหรือเปล่าแต่คือเป็นลูกประคำนะผู้ชมนะ มีร้อยแปดลูกสำหรับนิกายวัชรยานเวลาเขาสวดมนต์เขานิยมนะ เส้นนี้ หนึ่งพัน นูตรัมก็ประมาณสัก สี่ร้อย บาทนะผู้ชมนะเนี่ยค่ะ แต่มีหลายแบบนะ เยอะมาก เยอะจริง ๆ นะคะอืมนี่ค่ะ แล้วก็มีพระพระพระนะคะ พระโพธิสัตว์เยอะนะคะ เพราะว่าหนักไปทางวัชรยานนะ แต่เขาก็นับถือพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็จะเห็นพระพุทธเจ้านะคะ แต่แน่นอนปางไม่เหมือนกับปางของเรานะคะ นี่พระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์นะคะ กูรูรินโปเชนะคะ พระพุทธเจ้าองค์ที่สองของของภูฏานนะคะ อ๋อ นอกจากมีคนธรรมดาคารวะมาเดินแล้วก็มีพระมาเดินด้วยนะคะ พระก็คงต้องมาดูนะคะ เพราะว่าเทศกาลสินค้าเนปาลก็เกี่ยวกับพระเยอะนะคะ เนปาลกับภูฏานนี่เป็นเพื่อนบ้านนะคะ เป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ เพราะนั้นการเดินทางเข้าออกติดต่อกันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ พระซ้ายขวาก็พระ พระเครื่องรางต่างๆนะคะ อุปกรณ์ใส่น้ำมนต์นะคะ ถ้วยสำหรับใส่ชาเนย นี่ก็พระ มีขนาดใหญ่เล็กนะคะ แตกต่างกันไปปางต่างๆนะคะ มีหลายสิบปางนะคะอ่ามีมันดาร่าด้วย อันนี้เป็นภาพวาดแมนดาร่าเรียกว่ามันดาร่าป่ะนะ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับจักรวาลนะเขาพระสุเมรุอะไรใดๆอะค่ะแล้วก็มีรูปเอ่อของเทพเจ้าต่างๆด้วยนะคะ หลายองค์เราก็ไม่รู้จักนะท่านผู้ชมนะ Thank you อ๋อแล้วก็มี singing bowl ด้วยนะ ไอ้ขันที่แบบกวนๆแล้วก็มีน้ำนะคะ Why they have to put the thing on the face, cover the face, the head, because อ่าน่าจะเพราะว่ากันถลอกนะผู้ชมนะ เพราะว่าต้องขนส่งนะ มาจากไหนกันไม่รู้เนี่ย องค์เล็กองค์ใหญ่ก็คือปิดหน้าไว้หมดเลยนะคะ ส่วนใหญ่อันนี้ภาพนี้ก็เป็นภาพมันดาร่านะคะ อันนั้นน่าจะเป็นชับดุงนะคะ พระพุทธเจ้าอยู่ทางนู้นนะคะ อันนี้มันดาร่านี้จะเป็นเขาพระสุเมนนะ จักรวาลอะไรอย่างนั้นนะคะ เยอะเหมือนกัน อ่าอันนี้ก็จะแบบขายคละๆมีเสื้อผ้าผ้าพันคอ โอ้ เสื้อหนาวสำหรับคนที่จะเตรียมไปปีนเขานะคะ เสื้อหนาว ฮัลโหล Oh sorry sorry <laughs> I thought that one was nice <laughs> ไปหยิบจะหยิบเสื้อเขาดูไปหยิบเสื้อของคนคนที่เขาลองเสื้อแล้วเขาตั้งเสื้อเขาไว้นะเนื้อจะเป็นเสื้อขนเป็ดแหละ แบบไม่ได้หนาจนเกินไปนะคะ มีหลายไซส์นะ ของเด็กของผู้ใหญ่ Sorry this one for example this one is is it down jacket
Down jacket, no silicon. No, silicon jacket.
Silicone jacket how much is this
Eight, eighteen hundred.
eighteen hundred
Yeah.
นี่เสื้อตัวนี้ไม่ใช่เป็นเสื้อขนเป็ดท่านผู้ชมนะ เป็นเสื้อแบบใยสังเคราะห์ก็พันแปดร้อย eighteen hundred ก็ประมาณสักแปดร้อยบาทนะ ไม่ถึงพันบาทนะท่านผู้ชมสีแดงสีดำที่เป็นสัญลักษณ์ไนกี้นะคะ Thank you ma'am เดินแค่นี้นะท่านผู้ชมนะ ก็หมดโซนนี้แล้วโซนที่เป็นขายสินค้านะคะ ส่วนตรงนั้นก็เป็นแบบโซนขายอาหารอะไรเราไม่ไปดูนะท่านผู้ชมนะ ก็คือเพื่อนก็หิวก็มาทานอาหารตรงนี้ได้นะคะฟาสต์ฟู้ดนะคะ เป็นเนปาล dry meat โอ้โห นะถ้าหิวก็มาดูก็ประมาณนี้นะคะ งานแสดงสินค้า เก๋ๆนะคะท่านผู้ชมคะเราได้รับแจ้งว่าจะมีการซ้อมเทศกาลหน้ากากนะคะ ที่ป้อมตาชิโชนะคะ ป้อมหลักประจำเมืองหรือว่าป้อมประจำกรุงทิมพูนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าการเข้าป้อมได้นะคะ แม้ว่าจะเป็นวันซ้อมก็ตามนะคะ เราต้องมาซื้อตั๋วก่อนนะคะ ตรงนี้บูธขายตั๋วเล็กๆนะคะ ตรงนี้ชื่อว่า ticket booth นะคะ อันนั้นคืออะไรไม่รู้ อ๋อ นี่น่าจะเป็นร้านกาแฟอาหาร snack นะคะ เนี่ยบูธเล็กๆนะผู้ชมขา ป้อมตั้งใหญ่โตแต่ทุกคนต้องมาซื้อของมาซื้อตั๋วที่นี่นี่คือหน้าตาตั๋วนะคะ แน่นอนค่าเข้า monument fee นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณคนละห้าร้อยนูตรัมก็ประมาณสักสองร้อยบาทนะคะ นั่นคือสถานที่ที่เราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปค่ะ ป้อมประจำกรุงทิมพูนะคะ สวยงามมากค่ะ แต่เราจะไปดูด้านในที่มันเป็นลานกิจกรรมนะคะ คิดว่าน่าจะมีการซ้อมเทศกาลหน้ากากกัน ที่เป็นพระใส่ชุดแล้วก็ใส่หน้ากากเต้นไปเต้นมากันตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวจะไปพาท่านผู้ชมไปดูกันค่ะ จังหวะดีมากนะคะ เราอยู่ในวันที่เขามีการซ้อมพอดีนะคะ เลยได้มีโอกาสเข้าชมนะคะ คุณผู้ชมเราเข้ามาถึง การซ้อมเทศกาลหน้ากากแล้วนะคะ จังหวะดีมากเพราะว่าปกติเขาไม่ได้ซ้อมทุกวันนะ แล้ววันนี้ก็คือเรามาถึงตอนที่เขากำลังซ้อมพอดี แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แต่งตัวเต็มรูปแบบนะคะ ปกติคนที่จะมาเต้นก็จะเป็นพระ แล้วก็ใส่ชุด ชุดแบบสวยๆเลย แล้วก็มีหน้ากากนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นใส่นุ่งชุดของพระคือชุดจีวรนะ ไม่ได้เป็นชุดสวยๆ แล้วก็ยังไม่มีหน้ากากใส่นะคะ แต่บรรยากาศอารมณ์ดนตรีได้เลยค่ะ ท่านผู้ชมลองดูนะ นี่ค่ะ แล้วดูคนที่มาชม ดูคนที่มาชมแบบ การซ้อมนะ แค่ซ้อมนะ มีคนบอกว่าเวลาวันจริงนี้ก็คือแบบ แน่นไม่มีที่ขยับไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมดูคน ชาวบ้านนะคะ พระเณรก็มากันหมดอ่ะนะ เทศกาลหน้ากากเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ที่นะคะ ที่ดังๆก็มีที่พาโรนะคะ เมืองใหญ่อันดับสอง แล้วก็ที่ทิมพูแน่นอนนะคะ แล้วก็จัดขึ้นที่ป้อมกลางเมืองนะคะ คือวัดหรือป้อมป้อมกลางเมืองนั่นเองนะคะ คนที่นี่ เอ่อมีความศรัทธาในเทศกาลแบบนี้มาก เพราะว่าความเชื่อของเขาเนี่ยนอกจากเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา มันยังเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าองค์ที่สอง พระโพธิสัตว์ แล้วก็เทพนะ เทวดาประจำท้องถิ่นต่างๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่ทำและเป็นเทศกาลหรือประเพณีที่ทำกันมานานเนี่ย คนภูฏานก็จะถือว่าเป็นมงคลมากนะคะ แม้กระทั่งวันซ้อมเนี่ยมาร่วมก็มงคลแล้วนะ วันจริงเนี่ยเคยเห็นภาพในวิดีโอในคลิปนะโหคนแน่นเอียดๆเลย แล้วแดดออกยังไงก็ไม่มีใครลุกหนีนะ เพราะมันคือการรับพรไปด้วยแล้วก็ enjoy การแสดงไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ซ้อมนะ มันก็เลยไม่เต็มรูปแบบแต่คือจะได้อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วพระเหล่านี้ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีเต้นได้เลยท่านผู้ชมนะ ต้องซ้อมนะคะ ต้องฝึกฝนมาพอสมควรนะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตที่ใส่กระโปรงเนี่ยจะเริ่มหมุนเร็วแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอเริ่มหมุนแล้วก็จะเริ่มกระโดดนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนพระตรงกลางเห็นไหมคะ นะคะ เริ่มหมุนแล้วก็เริ่มกระโดดหมุนตัว ไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า เริ่มเร็วขึ้นละ จังหวะเริ่มเร่งเร้าละ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ ขอลา episode นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ episode หน้า เกี่ยวกับเรายังอยู่ในภูฏานอยู่นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย